โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับผมที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้จะด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจคลิกเข้ามาดูก็ตามแต่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Upline เต้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์ รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมมาทำความ รู้จักในส่วนของการติดต่อนะครับขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการโดนจำกัด ไม่ว่าจะเป็นอายุถึงแล้ว แต่เวลาสแกนไป แล้วมันบอกว่าอายุไม่ครบ หรืออายุไม่ถึง หรือปัญหาใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับแอปพลิเคชัน ทุกคนอย่าไปหลงเชื่อว่าใครสามารถแก้นั่นได้แก้นี่ได้นะครับ ไม่มีครับ ไม่มีใครสามารถแก้ได้ นะครับ นอกจากเจ้าตัวแล้วก็ support เท่านั้น หรือ คุณอาจจะให้คนอื่นช่วยเหลือ คุณส่งนั่นส่งนี่ไปให้นะครับ ย้ำอย่าส่งสิ่งอื่นใด อย่าส่งรหัสอะไรไปให้คนอื่นเด็ดขาดนะครับ ให้คุณติดต่อด้วยตัวเอง ติดต่อขั้นต้นก่อนแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดมาที่หน้าหลักหรือหน้าไหนก็ได้นะครับ ใน สมมติว่าเพื่อนจะติดต่อนะครับ กดไปที่ รูปฟันเฟืองด้านบนขวานะครับ แล้วก็เลือกคำว่าบริการช่วยเหลือครับ พอเลือกบริการช่วยเหลือเสร็จปุ๊บนะครับ อันตรงเนี้ยไม่จำเป็นต้องกดนะครับ ให้กดไปที่มุมด้านบนขวามันจะมีรูป หูฟังกดเข้าไปครับ แบบนี้นะครับ คุณก็กดเริ่มต้นได้เลยแบบนี้นะครับ พอกดเสร็จแล้วนะครับ ผมมันก็จะมีเมนูให้คุณมานะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ นะครับ อันเนี้ยสำหรับคนที่ มันแจ้งว่าคุณอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี แต่จริงๆแล้วคุณถึงแล้วนะ อาจจะมีปัญหา เช่น คุณหน้าเด็กเกินไป เครื่องมันมองว่าคุณอาจจะยังไม่ถึง ยี่สิบ อันเนี้ยคุณจะต้องกดคำว่าใช่ ฉันต้องการอัปเดตอายุของฉัน อันนี้สำหรับคนที่ ขึ้นปัญหาว่าอายุไม่ถึง ยี่สิบ นะครับ แต่อายุจริงๆคุณแล้วถึงแล้วนะครับ แต่ถ้าใครโกงอายุ นะครับ โกงอายุแล้วมันขึ้นว่าอายุคุณไม่ถึง คุณไม่สามารถ แก้ไขได้เลยนะครับ ไม่สามารถแก้ไขได้เลย ไม่ต้องแจ้ง เพราะว่าการที่คุณแจ้งไปเขาจะต้องให้คุณยืนยันนะครับ ว่าคุณอายุ ยี่สิบ ปีจริงๆนะครับ มันจะมีกระบวนการในการยืนยันตัวตนนะครับ อ่ะ ทีเนี้ยถ้าคุณอยากจะติดต่อเรื่องอื่นให้คุณกดว่าไม่ฉันมีปัญหาที่แตกต่างออกไป กดแบบนี้ครับ อ่ะ โอเค มันก็จะมีเมนูให้คุณนะครับ อ่า การตรวจสอบ การตรวจสอบคืออะไรคำเชิญ อ่า สมมติว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับคำเชิญ คุณก็กดคำว่าคำเชิญ กดสิทธิ AirDrop หรือห้องเก็บของอะไรต่างๆอย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่มีสิ่งตรงเนี้ย คุณกดคำว่าไม่มีสิ่งเหล่านี้ หรือคุณต้องการที่จะคุยกับ support คุณกดคำว่าไม่มีสิ่งเหล่านี้นะครับ แบบนี้ อ่า โอเค พอกดไม่มีสิ่งเหล่านี้เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะให้คุณนะครับ อสอบถามไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาอังกฤษนะ คนที่บอกว่าจำเป็นต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่จำเป็นครับ เพราะว่าเราเป็นคนไทย support เขามีหน้าที่ในการแปล แล้วก็ส่งมาให้เราอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ เราจะไม่ขอข้อมูลตั๋วที่มีรายละเอียดดังกล่าวอะไรเช่น อย่าส่งเซลฟี่ ถ้าสมมติว่ากรณีที่ support นะครับ ให้คุณถ่ายเซลฟี่หรือส่งที่อยู่อีเมล หรือส่งชื่อเต็มไปให้เพื่อตรวจสอบนะครับ อย่าแบ่งปันข้อมูลส่วนบุคคลประเภทอื่น เช่น วันเดือนปีเกิดอะไรต่างๆ เออ ประมาณนี้เขาไม่ เออ คือเขาไม่ขอคุณนะครับทุกคน เขาไม่ได้ขอคุณในในส่วนของแชทตรงนี้ ถ้ามีการขอแสดงว่าคุณอาจจะโดน มิจฉาชีพหลอกเป็น F กลางหรือเป็น F Official นะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตึ๊ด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  อ่ะ คุณก็แจ้งปัญหาเข้าไปเลย คือถ้าคุณเจอปัญหาไหน คุณก็พิมพ์ปัญหานั้นไปให้เขาเลย เช่น โดนระงับ โดนจำกัด เพราะอะไรช่วยตรวจสอบให้หน่อย เออ เขาก็จะตรวจสอบให้คุณ คือคุณไม่ต้องแจ้งอะไรไปแล้ว เพราะว่าการที่คุณแชทไปเนี่ยเขามีข้อมูลคุณอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณได้รับการแก้ไขแล้ว คุณก็พิมพ์เลยครับ หรือถ้าคุณอยากจะ อ่า พิมพ์อันอื่น เช่น สมมุติว่าหากคุณเห็นข้อความข้อผิดพลาดใดโปรดส่ง อ่า ก็คือเขาบอกว่าให้จับภาพหน้าจอเพื่อส่งฉันเพื่อตรวจสอบช่วยเหลือคุณ คือถ้าสมมุติว่าเรามีปัญหาด้านไหนเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน คุณก็แคปหน้าจอตรงนั้นน่ะ คุณปิดไปก่อนได้เลย ตรงเนี้ยคุณปิดไปเลยไม่หายนะครับ แชทไม่หาย ปิดไปเลยครับ สมมุติว่าคุณมีปัญหาในส่วนตรงเนี้ยมันขึ้นว่าบัญชีถูกจำกัด คุณก็แคปหน้าจอตรงเนี้ยปึ๊บแบบเนี้ย แล้วคุณก็เอาไปส่งที่เดิมครับ ที่เดิมครับทุกคน มันยังไม่หายไปนะ อ่ะ มันยังไม่หายไปนะ กดเข้าไป มันก็จะอยู่ในแชทนี้ คุณก็ส่งแนบตรงนี้เลยครับ กดแนบรูปภาพแล้วก็ส่งไปได้เลย ถ้าคุณได้รับการแก้ไขแล้ว คุณก็บอกว่าได้รับการแก้ไขแล้ว การแก้ไขแล้วแบบนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้เลย อ่า ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้เลยครับทุกคน การแจ้ง support นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีโดนจำกัด หรือมันแจ้งว่าอายุไม่ถึง หรือว่า อ่า คุณมี คุณมีอะไรนะ อุปกรณ์นี้คุณมีแอปนี้อยู่แล้ว หรือไม่สามารถลงทะเบียนได้ โดนปฏิเสธ หรืออะไรก็แล้วแต่คุณแคปหน้าจอที่คุณเห็นนั่นแหละ ไม่ต้องไปแคปถามในกลุ่มหรอกครับ คือถามไปก็ ไม่มีประโยชน์สุดท้ายแล้วคุณต้องมาแจ้งด้วยตัวเองนะครับ คุณต้องมาแจ้งด้วยตัวเอง ต่อให้มันช้าขนาดไหนคุณก็ต้องรอ ในกลุ่มไม่สามารถช่วยคุณได้นะครับ ในเพจก็ไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้คำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือคุณต้องมาแจ้ง support ด้วยตัวเอง นี่คือย้ำเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปให้ใครช่วยเหลือนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้ใครช่วยเหลือ หรือแม้แต่ว่าค่าคอมมิชชั่นคุณไม่ขึ้น คุณก็ต้องมาแจ้งด้วยตัวเอง เช่น เขาให้แจ้งเลข username เลขที่อยู่ address ของคุณกับลูกทีมของคุณเนี่ย คุณต้องส่งตามที่เขาบอก เช่น เขาจะให้คุณส่งเลขที่ address ของเพื่อนของคุณก่อน ค่อยมาส่งของคุณ คุณต้องแยกให้ออก คุณต้องอ่านให้ดีนะ ว่าเขาจะให้คุณส่งอะไรก่อนนะครับ อาจจะส่งที่อยู่ของเพื่อนของคุณไปให้เขาก่อน แล้วเขาจะส่งแล้วเขาจะขอที่อยู่ของคุณนะครับ ประมาณนี้เลย อ่า ได้รับการแก้ไขแล้ว ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ อ่า ก็ประมาณนี้เลยครับทุกคน อ่ะ อันนี้ในกรณีที่เราอยากจะติดต่อ support นะครับ ติดต่อประมาณนี้เลยนะครับ แล้วกรณีที่เขาขอที่อยู่ wallet ของเราตรงไหนครับทุกคน กดไปที่ขีดสามอ่าไปที่รูปฟันเฟือง แล้วก็กดไปที่คำว่า wallet ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือที่อยู่ของเรานะครับ ตรงนี้คือที่อยู่ของเราให้เรา copy ตรงนี้ copy เสร็จปุ๊บ ก็ส่งไปให้เขา นี่คือที่อยู่ wallet นะครับ อันนี้คือที่อยู่ wallet พูดง่ายๆก็คือเลขบัญชีธนาคารที่เป็นบล็อกเชนนะครับ เป็นเลขบัญชีของเรานั่นเอง เวลาเราจะส่งเหรียญให้คนอื่น มันก็จะโชว์เลขบัญชีนี้แหละ ไปที่คนอื่น และเวลาที่เราจะรับเหรียญ เราก็เอาเลขตรงนี้แหละไปส่งให้คนอื่น คนอื่นก็จะเอาเลขตรงนี้มาวาง แล้วก็ส่งมาให้เรา เปรียบเสมือนเลขบัญชีนะครับ พูดง่ายๆเลย แต่ถ้าภาษาของบล็อกเชนหรือภาษาของ wallet เขาจะเรียกว่าที่อยู่ address หรือที่อยู่ wallet นะครับ นี่คือที่อยู่ของเรานะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลย โอเคนะครับสำหรับใครที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเรื่องทั้งหมด เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค ก็ขอบคุณมากครับ